เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ครูอยู่ช่องเราไปเจอ Channel วันนี้ครูอยู่เกม Genshin Impact อ่าล้อเล่งนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Honkai Impact นะครับเกมค่ายเดียวกันจาก Genshin Impact นะฮะแล้วคุณก็จะรู้แล้วว่าผมเล่นทั้งสองเกมนะฮะโอเคในคลิปนี้เราจะมาสุ่มตัวละครใหม่เอ่อ เอช โอ เอฟ หรือ Herrscher of Fire นี่เคียนาร่างเทพไฟนะฮะเราจะมาสุ่มตัวนี้กัน อันนี้น่าจะเป็นคลิปแรกที่ผมมาสุ่ม Honkai นะครับ เราขอเราจะขอให้ท่านเทพ God เคียนาคนนี้ช่วยอวยพรเรานะฮะแค่ก่อนที่จะเล่นตาม step แบบฮอนแบบ Genshin เป๊ะๆเลยนะฮะเราจะต้อง ไปทดลองเล่นตัวละครก่อน โหมดสอนการเล่น ต่อสู้บนพื้นดินต่อสู้บนอากาศ คิว ที อี หลบอาวุธอาวุธ อี เอ็กซ์ โอ้โหห่าอะไรวะเนี่ย โอเค โอเค God เคียนา ร่างไฟเป็นพลังจิต damage ไฟมีความสามารถในการหยุดเวลาฟื้นฟูแล้วก็ดึงดูด โอเค โอ้ให้มา สาม เอส เลยปืนนี่ให้มาเป็นปืนประจำตัว stigma ประจำตัวแต่ปืนเป็นห้าดาวไม่ได้เป็นหก skill ขี้เกียจอ่านนะเพราะมันยาวมากๆนะคุณดูดิฮะโคตรยาว ยาวเชี่ยๆดูดูดู อ่ะเดี๋ยวเข้าไปในเกมมันมันน่าจะอธิบายให้เราฟังนะโอเคเข้าเกมกันเลย ถ้าผมเล่น Honkai Impact ในโทรศัพท์มันจะเล่นง่ายกว่านะ
美しい世界を守るために戦うよ。
พอเล่นในคอมมันจะหลอนๆหน่อยนะโอเค Herrscher of Flamescion มันออกว่า Flamescion ใช่ไหม Flamescion เป็นตัวละครประเภทพลังจิตสามารถต่อสู้ได้ทั้งบนพื้นดินและในอากาศต่อไปกัปตันจะได้เรียนรู้วิธีการต่อสู้บนพื้นดิน ร่างปกติการโจมตีบนพื้นดินอ่ะ กดโจมตีสี่ครั้งมีสี่ combo หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เออเมื่อใช้ Herrscher of Flamescion โจมตี combo จะเพิ่มค่า Heat และเผาผลาญ เอช พี แล้วไงต่อ เออเพื่อ สร้างความเสียหายไฟไปพร้อมกับเข้าสู่ร่าง Herrscher Form
やっぱり地面に足がついてる方が安心。審判の時は来た。
กดค้างสินะ โอ้โหเลือดหูเลือดหายไปครึ่งหลอด หลังจากโจมตี combo หรือกดค้างนั่นแหละ Herrscher of Flamescion จะเข้าสู่ร่าง Herrscher Form หรือร่างร่างเบ่งพลังนั่นแหละ หลังจาก Herrscher of Flamescion โจมตี combo Heat จะเพิ่มขึ้นก็คือไอ้ขีดนี้เหมือนกับเอ่อฮิเมโกะร่างหุ่นยนต์ ไอ้จักรกลที่เป็นร่างไฟอันนั้น เออจะเพิ่มขึ้นแล้วหลังจากลดเราจะลดลงเมื่อเวลาหันไปก็คือ กดถี่ไม่ได้ กดแล้วไงต่อ ร่างโจมตี Herrscher Form มีมีสาม combo หนึ่ง สอง สาม เอาไหนบอกมีสาม
燃えろ。
เอ้ยมีดีนิ้วอ่ะ ในขณะอยู่ในร่าง Herrscher Form Herrscher of Flamescion จะสามารถปลดปล่อยการโจมตี combo สุดรุนแรงได้ ค้าง
前進前
อ๋อ กดค้างรอบแรกเพื่อเข้าสู่ Herrscher Form แล้ว แล้วตอนอยู่เรื่องร่าง Herrscher Form กดค้างอีกครั้งเพื่อใช้ skill พิเศษ โอเค ยากเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อสิ้นสุดร่าง Herrscher Form ตัวละครจะเข้าสู่สถานะ Overheat ซึ่งในระหว่างนั้นจะไม่สามารถเข้าสู่ร่าง Herrscher Form ได้หลังจากค่า heat ลดลงไปสักพักหนึ่ง เรียกง่ายคือเรากด เอ่อ กดค้างได้ประมาณ สองถึงสาม รอบ
ウォーミングアップの時間だね。や、キアナのターンとや
เฮ้ยเอาว่ะ
決戦の時が来た。
นี่สับ ตี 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 ตีกดค้าง
や戦闘準備。
อืม เอ้ย เอา เอา อะไรวะ เอาไอ้ทำไมคอมโบเปลี่ยนอ่ะ อ๋อ อันนี้กูลอยเหรอ โอ้โห ลอยได้ด้วย
みんなの祝福を胸に前へ進むよ。
อย่างโก้อะครับ อะไร เมื่อกี้อะไรอะ เมื่อกี้คือแบบกูกดค้างร่าง Herrscher Form มาอยู่ดีกูก็บินได้อะไรอย่างงี้เหรอ อ้าว ตอนนี้งงแหลกแล้วนะฮะ เล่นยังไงวะตัวนี้ เล่นยากๆเลยด้วย แล้วกูยิ่งบังคับในคอมด้วย คือถ้าสมมติเราเล่นในคอมใช่ไหมฮะ มันจะใช้จอยเล่น จอยเล่น ใช้จอยเล่นจะง่ายกว่า แต่พอใช้คีย์บอร์ดเล่นนะ ตัวมันจะหลอนนะฮะ โอเค ไม่เชื่อคุณดูได้เลย ตัวมันหลอนแน่นอน ผมเล่นยังไงก็หลอน
美しい世界を守るために戦うよ。
ฉันจะต่อสู้เพื่อความสวยงามบนโลกใบนี้ แต่ปุ่มท่าไม้ตายของ Herrscher of Flamescion เพื่อยกศัตรูให้ลอยขึ้นและต่อสู้กลางอากาศ หากแตะปุ่มท่าไม้ตายอีกครั้งจะลงมาจากบนพื้นดิน เออ ผมตั้งให้เป็นตัว Q นะ กด Q ท่าไม้ตาย Herrscher Form ให้ ให้ Herrscher of Flamescion ให้ยกศัตรูลอยขึ้นกลางอากาศ
美し い記憶は全部ここに、
แล้วกดท่าไม้ตายอีกครั้งเพื่อลงมาสู่พื้นดิน
私の心の中にある。
คล้ายๆกับการเล่นไอตัวฟูหวย ฟูหัว ฟูกะ น้องฟูกะนั่นแหละ กด Q เพื่อยก แล้วก็อีกทีนึงเพื่อทุบ เออนี่มัน Devil May Cry ใช่ไหมนี่ป่ะ
行動を開始しよう。
กดยกแล้วก็ตีรัวๆ อ่ะ ยก แล้วก็ตี โอเคครับ Devil May Cry แน่นอนนะฮะ จังหวะนี้ Herrscher of Flamescion สามารถโจมโจมตี combo กลางอากาศได้ ซึ่งจะเข้าสู่ร่าง Herrscher Form ก็คือตอนเรางัดขึ้นไปแล้วก็กดค้างนะ กดงัด แล้วก็ค้าง
審判の時は来た。
ดีดมิ้ว อ่ะ แล้วไงต่อ ในขณะอยู่ในร่าง Herrscher Form ถ้าต่อสู้กลางอากาศจะเปลี่ยนไป อ๋อ งัดขึ้นไปปุ๊บ กดค้างดีดนิ้วเพื่อเปลี่ยนร่าง โอเค เชี่ยตัวแม่งเริ่มงงแล้วว่ะ งัดปุ๊บ กดค้างเพื่อเปลี่ยนร่าง ยกลอย แล้วก็ฟัน อ๋อ คอมโบได้ประมาณ สี่ถึงห้า ทีก่อนที่จะร่วงลงมา บังคับร่วงสินะ ขณะอยู่ร่าง Herrscher Form Herrscher of Flamescion จะสามารถโจมตีคอมโบกลางอากาศและดึงดูดศัตรูอย่างต่อเนื่อง หมายความว่างัดขึ้นไป งัดขึ้นไปปุ๊บ ดีดนิ้ว ฟัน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  แล้วก็ดิด แล้วก็กดค้างอีกรอบหนึ่งใช่ไหมเอ่ย เออกดยกลอย อันนี้อยู่ล่าง Herrscher โอ้ยดิดเอ้ยดูดว่ะ โอ้ลอยกากาค้างเลย
私の温度
ถ้าไม่ตายกดค้าง
試してみる？
คิว
烈炎粉塵。
อือ โคตรโก้โคตรอันตราย
やろう。や、キアナのターン。やっ、ふん、やっ、
อะไรอะไรเฮ้ยอันหนึ่งหนึ่งหลอนหลอนน่าจะหลอน
やっ、審判の時は来た。
ดึงพลังฟัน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 โดด ฟัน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 เอาไป
火炎抜剣。
ตูม สี่แสนแปด เอายังไม่ตายอีก มึงเหลือไว้ทำไมวะเนี่ย เฮ้ยมันมันเล่นแบบ Devil May Cry เลยเนี่ยถ้าสมมติมันมันไม่มีจับเวลา
みんなの祝福を胸に前へ進むよ。
เล่นยากแต่น่าจะโหดนะฮะตัวนี้ โอ้เล่นยากเลยเนี่ยยิ่งบังคับให้คอมนี้กูยิ่งหลอนเลย โอเคต่อไปเป็น คิว ที อี หรือ Quick Time Event สกิลหลบแล้วก็อาวุธ โอ้มีฟูกะมาให้ฟูกะเซียน
出てきましたか。
อ่ะเล่นยังไงอ่ะเชี่ยปุ่มเยอะละ การโจมตีปกติสามครั้งขณะอยู่ในร่างปกติการโจมตี และการโจมตีขณะอยู่ในร่าง Herrscher Form ของ Herrscher of Flamescion จะติดตา Ember Band เอ่อ ตีปกติครั้งที่สามหรือตอนที่อยู่ในร่าง Herrscher Form จะตีแล้วศัตรูจะติด mark จบ นอกจากนี้การชาร์จโจมตีและโจมตี combo ของเพื่อนร่วมทีมจะสามารถติดตา Ember Band บนตัวศัตรูได้เช่นกัน อ๋อโอเค เออใช้ร่างหยินกด Q หนึ่ง สอง สาม ฟึบ เมื่อศัตรูถูกย้อยลอยขึ้นหรือติดติดไฟ จะทำให้ คิว ที อี ของ Herrscher Form เอ้ย Herrscher of Flamescion ติด คิว ที อี ของ Herrscher of Flamescion จะสามารถทำให้ตัวติด ศัตรูที่ติดสามารถทำให้ติด Ember Band ได้ติด mark นั่นแหละบนตัวศัตรู ระเบิดได้ อ๋อโอเคเราเราเอาฟูกะมาแปะ mark แล้วก็กด คิว ที อี ให้ระเบิด
やけどに注意ってね。
เฮ้ย คิว ที อี ดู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 เร็วเหมือนกันนะหลังจากที่ไอ้ mark ระเบิดแล้วจะได้รับความเสียหายจาก Herrscher of Flamescion แรงขึ้นหากอยู่ในระหว่าง หากในระหว่างนั้น ตัวละครอยู่ในสถานะ Overheat จะทำให้ค่า heat ลดลงเพิ่มขึ้นอีก โอเค นอกจากนี้เมื่อศัตรูถูกทำเมื่อถูกตัวละครที่ไม่ซ้ำกันสองตัวโจมตี combo หรือชาร์จโจมตีโจมตีด้วย skill อาวุธภายในแปดวินาที การก็จะทำให้เกิด คิว ที อี เช่นกันและทั้งทีมจะสร้างสายไฟเพิ่มขึ้น โอเค
花火でもする？
ขณะอยู่ในขอขณะ Herrscher of Flamescion อยู่ในร่างปกติ skill หลบจะทำให้เกิดมิติหยุดเวลา
キアナのターン。
นอกจากนี้การหลบหลีกแบบไม่ติด skill ของ skill หลบของ Herrscher of Flamescion จะสามารถทำให้ จะทำให้เอฟเฟกต์ของ skill หลบทำงานได้เช่นกัน การหลบกลางอากาศขณะอยู่ในร่าง Herrscher of Flamescion จะสามารถหลบ สามารถจะสามารถโจมตีปกติครั้งที่สามต่อได้ทันที ก็เหมือนเออคณะ cancel animation ประมาณนั้น
ウォーミングアップの時間だね。
เออ กุญแจแห่งเปลวเพลิง เรียกงี้ดีกว่า หรือไงนะกุญแจแห่งอัคคี ลังกัน อาวุธประจำตัวจะเพิ่มความเสียหายไฟและความเสียหายทั้งหมดจากการโจมตี combo และท่าไม้ตายของ Herrscher of Flamescion ใช้งาน skill เอ่อปืนประจำตัวจะขว้างปืนคู่โจมตีศัตรูและฟื้นฟู เอช พี กับตัวละคร เอาละ อ๋อ มึงใช้ดาบ แต่อาวุธประจำตัวเป็นปืน มึงเลยโยนปืนอย่างนี้เหรอ จากนั้นปืนพกจะระเบิดและสร้างความเสียหายศัตรูและทำให้ศัตรูติด Ember Band จบ
やろう。私の温度試してみる。はっやっはっせいふっうん。審判の時は来た。えいやっはっふんとせいはっはっやっへっはっはっ点火準備。
นี่เอาไปกิน เรียบร้อยติด overheat ตัวกู ให้มัน lag ๆเหมือนกันนะเนี่ยเอฟเฟกต์เยอะ
みんなの祝福を胸に
เอฟเฟกต์เยอะเริ่ม lag แล้วว่ะ
前へ進むよ。
เอฟเฟกต์เยอะแล้วมัน lag ว่ะเฮ้ย ต่อไปเป็นการ combo ตัวละครที่น่าจะต้องกดรัวอย่างต่อเนื่อง ซึ่ง โอเค ต่อไปเป็นอาวุธ อี เอ็กซ์ อาวุธ อี เอ็กซ์ เราไม่เราไม่เราไปยุ่งกับมันแล้วกัน โอเค ไปที่จับคู่ตัวละครกันเลย ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปแม่งจะยาวแล้วกูจะตัดนาน
美しい世界を守るために戦うよ。
มา ข้าจะต่อสู้เพื่อความสวยงามของโลกใบนี้ ไอจารย์จะสาธิตสถาสัตว์ทุยสาธิต step การโจมตีร่วมกับเพื่อนร่วมทีมของคุณ เรื่องง่ายคือไอจารย์เขาจะสอน combo เออ ให้ใช้ฟุกะร่างเซียนเข้าสู่สนามรบปล่อย skill อาวุธและโจมตี combo จากนั้นปล่อยท่าไม้ตายเพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวละครทั้งทีม
時期を見て動きましょう。
กด skill อาวุธอ่ะ ตี ตี ตี
いや、五行推進、万物となれ。
โป๊ะ กด ulti สลับเป็น เออ ซูกุโนะรอนโด โจมตีปกติไม่ทำให้เกิดทำให้เกิดเอฟเฟกต์ของ stigma เทอเทอร์กิเนฟ จากนั้นใช้ skill เพื่อเพิ่มความเสียหายไฟของทั้งทีม
私の番ね。
สุบปุ๊บตีปกติ ค้างเอาตีค้างโอเค แล้วก็วางวางเสา เออ Herrscher of Flamescion จะเข้าสู่สนามรบด้วย คิว ที อี จากนั้นโจมตี combo เพื่อเข้าสู่ร่าง Herrscher Form
やけどに注意。
ปุ๊บแปลงร่างปุ๊บมาปุ๊บกด
決戦の時が来た。
ดีดนิ้ว โอเคเชี่ยแม่งเริ่มเยอะแล้วว่ะ ใช้ skill อาวุธขณะอยู่ในร่าง Herrscher Form จากนั้นโจมตีศัตรูด้วยการโจมตีปกติ เลยจากนั้นโจมตีศัตรูด้วยการโจมตี combo และรอให้ค่า heat ลดลง กดอาวุธอ่ะ ฟันดีดนิ้วอ่ะ ฟัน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  combo ต่อปึ๊บปึ๊บ หลังจากเออ heat ของ Herrscher of Flamescion ลดลงแล้ว การโจมตีปกติ เอ้ยการโจมตีศัตรูด้วยการโจมตี combo อีกครั้งจะปิดท่าติดท้ายด้วยการใช้ท่าไม้ตายสร้างเสียหาย โอเค แล้วก็ดูดอีกรอบใช่ไหม
この烈火が
เอ้า ไม่ได้ดูดอีกรอบหรอ
全てを断ち切る。
ง่ายอย่างงี้เชียว ล้านเจ็ดมันเบาๆวะ combo ไปนั่งเยอะล้านเจ็ดเองเหรอ
私の温度試してみる？
โอเค กดเพื่อ F ฟื้นฟู เอช พี
時期を見て動きましょう。
อันนี้มา กด E combo ใช่ไหมเอ่ย E
炎上の光。
อ้าวเชียร์กูกด E ทีเดียว อ้าวเชียร์กดผิดอ่าโอเคเรียบร้อยด้วง อีมันอีบอกแล้วว่าเล่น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 ในคอมปุ่มปุ่มมันหลอน
時期を見て動きましょう。
อ่ะ โอเคเก็บแตกก่อน กด skill อาวุธ อันหนึ่งรอรอครูโอเค skill อาวุธ
出発。五行相生、万物となれ。
แล้วก็ ulti
私の番ね。
อาวุธ แล้วก็วางเสา เปลี่ยนตัวมา
やけどに注意。決戦の時は来た。
ดีดนิ้ว วางอาวุธ ฟัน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  ฟัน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  ดีดนิ้ว แล้วก็สับแม่งดิ
この烈火が全てを断ち切る。
combo สไตล์กูเองล้านแปดเอาล้านสามเอากูแรงกว่า แรงกว่าเปล่าวะเมื่อกี้มันล้านเจ็ด เค combo ประมาณนี้เคียกดอย่างยากเลย
行こう。
ในคอมก็เล่นอย่างยาก โอเคกดสีฟ้าเพื่อจบด่าน
私の温度試してみる？
พอแล้วพอแล้ว ตอนนี้เริ่มเล่นยากแล้วสงสัยต้องไปฝึก
みんなの祝福を胸に
จะให้เล่นจบภายในให้เล่นคล่องภายในวันเดียวก็คงไม่น่าได้
前へ進むよ。
โหบอกเขาบอกเลยถ้าสมมติเล่นในโทรศัพท์แบบเนี้ย combo เสร็จภายในเสี้ยววินาทีอะ อาวุธ อี เอ็กซ์ เราจะไปยุ่งนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมา เดี๋ยวนะ อาวุธ อี เอ็กซ์ มันได้เพชรเปล่าวะ ได้เพชร โอเค เล่นอาวุธกับ อี เอ็กซ์ ก็ได้ เอาเชี่ยลืมจับเวลา
美しい世界を守るために戦うよ。
กี่นาทีแล้วเนี่ย โอเค โดโดมิน เออ โดเมียน ออฟ อินเซนเดเซน ปืนประจำตัว เวอร์ชั่นแปลงร่างแล้ว เออ ปืนนี้จะเพิ่มความเสียหายไฟและสร้างและความเสียหายทั้งหมดจากการโจมตี combo และท่าไม้ตายของ Herrscher of Flamescion skill อาวุธของปืนประจำตัวเวอร์ชันอัปเกรดแล้วจะขว้างปืนพกใส่ศัตรูและสร้างความเสียหายไฟเพิ่มขึ้นและฟื้นฟู เอช พี อ้าวเหมือนกับปืนก่อนหน้านี้นี่หว่า ปืนอะไร โอ้โหวงกว้างเลยเนี่ยโอ้โหยิงยับเลย จากนั้นปืนพกจะระเบิดและสร้างความเสียหายไฟทำให้ศัตรูติดทำให้ศัตรูที่ติด Ember Brand เออระเบิดแล้วก็เพิ่ม เอช พี เพิ่ม เอส พี ศัตรูได้รับความเสียหายจากการระเบิดของ skill ใช้งานของอาวุธจะได้รับความเสียหายไฟเพิ่มขึ้นโดยเมื่อโดยเมื่อใช้โดย Herrscher of Flamescion การระเบิดของ Ember Brand จะทำให้ศัตรูจะทำให้เอฟเฟกต์นี้ทำงานเช่นกัน อ่ะเรียบง่าย คือกด skill E แล้วแล้วกูตีแรงขึ้น
やろう。私の温度試してみる？はっやっ、決戦の時は来た。
ไป combo ไปดิ
この烈火で全てを断ち切る。
Excalibur ล่วง
いや、
จบ ยังไม่จบอีก
私の温度試してみる？やっやっふんととやっはっや、審判の時は来た。せいはっせいはっと。この烈火で全てを断ち切る。
ไป Excalibur อืม ห้าแสนเจ็ด เพราะไม่มีตัวบัฟ บวกกับกูกดคอมโบมั่วๆด้วยแหละ
みんなの祝福を胸に前へ進むよ。
ดูเหมือนตัวนี้จะต้องบริหารค่ายฮีทดีๆเหมือนกันนะเนี่ย บวกกับเลือดแม่งกดกดกด กดเปลี่ยนแปลงร่างปุ๊บเลือดแบบเลือดสามพันกว่าแม่ง หายไปครึ่งหลอดอะ โอเค ลองเสร็จแล้วเล่นโคตรยากเลย แต่เราก็จะสุ่มนะ
館長、オープンワールドの冒険依頼は
ไอ้อะไรเอ้ยโอเอ้ย open world อะไรเฮ้ย
毎週さんかい受けるチャンスがあるんだよ。
ไม่เล่นไม่เล่นเอ้ยกูไม่เล่น
忘れないでね。
อ่ะรับของได้รับอ่ะรับ ผ่านบททดสอบตัวละครโอเค อันนี้ต้องมีตัวละครก่อนอ่ะรับอ่ะมีให้รับก็รับ ไปไปที่กาชากัน เรามีตั๋วคูปองฟรีอยู่ห้าใบจากการที่ผม login ครบสามร้อยวัน แล้วก็มีตั๋วอาวุธเจ็ดอันเสบียงพัดสิบสามอัน แค่นี้แหละครับ ก่อนที่เราจะไปกดกาชาเราจะต้องมาวัดดวงกันก่อนว่าเราจะกดแล้วได้หรือไม่ด้วยการกดอันนี้ costume ใหม่ ซึ่งกดแล้วเราจะได้หนึ่งอันนี้ เราอยากได้อันนี้ นี่กล่องนี้ อยากได้กล่องนี้ อ่ะ กดไป วัดดวงอันนี้คือ อันนี้คือกล่องวัดดวงนะฮะ เกลือหรือไม่เกลือคำตอบก็คือ เออไม่ค่อยเกลือ ต่อไปกดอันนี้ สิบสามอันที่เราเก็บไว้ราวประมาณสามเดือน เก็บได้สิบสามใบ อ่ะกดทีละทีก่อนให้เลขมันกลมๆสวยๆ ไปกล่องแรกออก S ออกตัว S ปุ๊บแปลว่าอันนี้เราดวงดี โอเค อันนี้เกลือ ได้ตังค์เปิดมาอีก ครบสิบกูจะได้กดสิบที มากดอีก อ่ะเฮียเกลือ เกม Honkai Impact คือเกมที่สายฟรีอยู่ยากนะฮะ ในความคิดของผมคือสายฟรีอยู่ค่อนข้างยากนะ เล่นเล่นแทบตาย เอ้ย เอาว่ะเฮ้ย โอเคสิบทีป่ะ การันตีวาเคเรียระดับ A หรือสูงกว่า ระดับ A ตัวนี้มีตัวอะไรบ้างวะ โอ้ โคตรเยอะ โอเค อ่ะ อยากได้เอเจไนท์ อยากได้ลิต้าล้างน้ำแข็ง เอามาลิต้าล้างน้ำแข็งเตปโปเพเยอร์ เป็นไงล่ะลิต้าล้างน้ำแข็ง ก็อยู่แล้วนะ อืม สรุปก็คือวันนี้เราดวงดีนะฮะ วันนี้ดวงเรามานะฮะ ต่อไป กดกาชา ตัวละคร มีอยู่ห้าใบ กดสิบที เอ้า มันไม่ได้ใช้เพชรเพื่อแลกไปเป็นตั๋วกันหรอโอเค เรามีอยู่ห้าใบ อ่ะ กดไปก่อนห้าใบ ลองเชิงก่อน ลองเชิง ลองเชิงเอาไปเกลือ มาตู้แรกก็เกลือ ไปตู้สองมันไม่ใช่สิบทีไงมันมันเกลือได้อยู่แล้ว เรามีอยู่เพชรอยู่หมื่นหกนะเอาการันตีไม่ได้นะฮะ เออเรามีเศษแล้วโอเคแปลงได้ การันตีคือมันต้องกดร้อยครั้งสองพันแปดก็คือสองหมื่นแปดในการการันตีหนึ่งตัวนะฮะซึ่งเรามีแค่หมื่นหกนะฮะเราการันตีไม่ได้นะเราต้องมาวัดดวงกันอีกที ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะผมก็น่าจะเศร้าอยู่พอตัวนะเพราะผมมีงานอดิเรกในการเก็บ Herrscher ให้ครบทุกร่างนะ เรามีพรจากคุณก๊อตเคียนาหน้าปกของเราแล้วน่าจะพอช่วยอวยพรให้เราได้อยู่ เกลือ ใบสุดท้ายไป กูเล่นมาเก็บ login ครบสามร้อยวันได้มาห้าใบ อ่ะกูก็เกลือ เดี๋ยวเราไปตู้นี้กันก่อนมีเจ็ดใบอ่ะกดไป ตู้อาวุธประจำตัวขอปืนกระบอกเดียว พอสติกมาเตรียมไว้แล้ว อยากได้ปืน ปืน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  ส่วนใหญ่ตัวละครถ้าไม่มีปืนประจำตัวมัน damage มันง่อยมากเลยนะจากที่ผมดูมาซะส่วนใหญ่ ปืนอยากได้ปืน ปืนไอ้เหี้ยไม่ได้ปืนได้เสา ปืน มันมีกดข้ามแอนิเมชันไหมน่ะ ปืน ปืนสติกมาเฮ้ย เอาว่ะ คิเมโกะกลางครับ โอเค เราได้มาแล้วหนึ่งตัวนะฮะนี่เราได้มาตัวตรงกลาง แต่เราอยากได้ปืนนะอยากได้ปืนสุดพอสติกมาเรามีเตรียมไว้ให้แล้วนะฮะแค่สองชิ้นล่างชิ้นบนไม่มี แต่กำลังจะมี ฟาร์มอยู่ฟาร์มอยู่ไป โอเค ไป เหลืออีกใบหนึ่ง ไปไป กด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  เกลือเข็มปิดเริ่มเริ่มเริ่มตอนนี้ เริ่มเริ่มเข็มแล้วนะฮะ ตัวละครสำคัญกว่าไอ item นะฮะ เกลือนะฮะ ไปคราวนี้ไปที่ตัวละครกันดีกว่า เราจะใช้ step การกดแบบ pro player จากที่เราสุ่มมาใน Honkai นะก็คือการกดและ skip รัวๆนะฮะ แล้วมาดูผลตอนที่หลังกันโอเคสองพันแปดไป สองพันแปดแรก หมื่นหกพัน จะพอไหม skip ได้มาหนึ่งตัว โอเคได้มาหกเศษเกลือนะฮะ ถ้าออกรอบแรกจะดีมาก อ่ะไปรอบสอง เฮ้ยจะได้ไหมวะ โอเค skip รัวๆได้มาหนึ่งตัวสองตัว ไม่ออกนะฮะ เฮ้ย เกินไปนะเฮ้ย กูเห็นคนอื่นเขากดสิบทีออกเด้อกูกดโอ้ แม่งเกนเจนชินก็มาตามหลอกหลอนกูถึงในนี้หรอวะเนี่ย โอ้ เกินไปนะเพื่อนเลย ไปเหลือทีสุดท้าย เออ เออออกตัวห้าแล้วไม่ก็ อ๋อเหลือทีสุดท้ายแล้วฮะ ถ้าเราไม่ได้คลิปนี้ผมจะฟาร์มนอกรอบและสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะฮะ ไปหมดละเหลืออีกหกเหลืออีกสองร้อยต้องเก็บอีกสองร้อย ถ้าเก็บได้อีกสองร้อยก็น่าจะฟาร์มต่อได้ไหม เออ ไม่ออกเออ เฮ้ยกูเดืองตวงกูเกลือเลยขนาดนี้เออแม่งไม่ออก เออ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 หมื่นหกกูฟาร์มแทบตายไม่ออกเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่ไอ้มีให้รับอยู่มารับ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 ของรางวัลกูจะเอาไปแลก แลก แลกแลก เออไม่มีตัวสุ่มเออ เออ เออตอนนี้ตอนนี้จุกจัดเลยนะ ไม่ได้เลยทำไมกันอ่ะกูเก็บมาตั้งนานอ่ะ ได้อะไรมามั่งวะเนี่ย
これ
ライデン・メイ、
เอาแต่ตัวนี้กูไม่เล่น
あなたの力に。
これで強くなったわ。
กูไม่เล่นอ๋อ มึงเอาตัวอะไรมาให้กู
これで強くなったわ。
เฮ้ยเดี๋ยวนะอัตรา rate มันบัดซบขนาดนั้นเลยวะ
私の出番ですか？
しばらく出撃をしておらんね。
ขนาดตอนกูสุ่มตัวอื่นนะกูสุ่ม
昇級試験はうまくいったようじゃ。
สุ่มแค่สองสามทีก็ออกแล้วอะ อะไรอะ ไอ้เชี่ยอัตราสุ่มอ๋อ drop rate
そういえば、もともとハイ ペリオンはさらなる力 を手に入れたわ。
drop rate คนน่าเกลียด เคยขายอีกสองร้อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นลอกรอบเอาก็ได้ ได้ลิต้ามานะฮะ
艦長様のために
นี่เราได้ลิต้ามาอาสุ่มได้เลื่อนขั้นได้อาเลื่อน
尽力させていただきます。お心遣い
เราได้ลิต้ามาหนึ่งตัว
ありがとうございます。
กับ เอส หนึ่ง โอเค mark ไว้ มีของประจำตัวให้อยู่ เออแม่งไม่ออกทำไม ทำไม
私を導いてくれた人たちの残した道を歩いていく。
ทำไมกันเออ ทำไมถึงไม่หามาหาผม เออเออ ทำไมกันอะ อัตรา drop rate มันเท่าไหร่อะ ตัวดู rate หนึ่งจุดห้า drop rate มันหนึ่งจุดห้า เออเริ่มไม่มีกำลังใจทำคลิปแล้วว่ะ สรุปก็คือเราสุ่มไม่ได้นะครับ เออดูท่าคลิปนี้จะต้องจบกันแล้วสินะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะเออช่างเกลืออะไรเช่นนี้สายฟรีมันอย่างนี้นะนะ เก็บเพชรมาราวสามแพท สุ่มมาแม่งก็ไม่ออกดูท่าจะต้องจบคลิปเพียงแค่นี้ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอื้อ